ตอนนี้เราอยู่ที่ Universal Studio Japan ค่ะ มันเกิดขึ้นหลายครั้งมากอยู่ดีๆ ฉันก็วาร์ปมาอยู่ตรงเนี้ย นึกออกแล้วที่นี่คือฮอกวอตส์ฉันคือหนึ่งในแม่มด แต่ฉันไม่รู้คาถาแล้วก็ไม่เคยใช้เวทมนต์ด้วย ดูแบบแม่น้ำโดทงโบริยามค่ำคืนค่ะ น่ากินมาก อร่อยอ่ะ แป้งเขากำลังดีอ่ะ วิปปิ้งครีมบวกกับซอสมะม่วงกับสตรอเบอรี่นี่คือแบบมันได้มากอ่ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านขนมนะคะ จะเลือกไปกินที่ Universal ค่ะ เด็กน่ารักมากใส่หมวกมารุโกะมันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ Universal อยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ มันตื่นตาตื่นใจจนรู้สึกล้นไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าฮอลลีวูดดรีมนะคะ ตื่นมาอีกทีก็อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ฉันไม่มั่นใจว่าที่แม่ฉันลอยได้ตอนที่ฉันเห็นตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริง หรือว่ามันคือโลกเวทมนต์อ่ะหุย นี่ไงรถไฟที่พาฉันนั่งมาชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4นึกออกแล้วที่นี่คือฮอกวอตส์ฉันคิดว่าฉันเป็นมักเกิลและแล้วฝันฉันก็เป็นจริง ฉันคือหนึ่งในแม่มด เข้ามาข้างในกัน มันเกิดขึ้นหลายครั้งมากอยู่ดีๆ ฉันก็วาร์ปมาอยู่ตรงเนี้ย แต่ฉันไม่รู้คาถาแล้วก็ไม่เคยใช้เวทมนต์ด้วย ว้าว เขาบอกว่าเรายังไม่มีไม้กายสิทธิ์เลย เขากำลังจะขายให้เรา เขาบอกว่าตรงเนี้ยคือที่ที่ดีที่สุดของปาร์คแฮร์รี่พอตเตอร์ รอ 80 นาทีในตอนเย็นค่ะ ได้ยินเสียงเรียกว่าให้เข้าไป เข้าไป เข้าไป แต่ปวดฉี่อ่ะ เดี๋ยวมาแล้วกันไป ไม่น่าเชื่อเลย แค่ไม่เดินเข้าไปในปราสาทนั้น มันเล่าทำร้ายซะจนตาที่ฝังอยู่ในแก้มหลุดออกมาเลย ตรงนี้อีกทีนี้เราจะต้องเข้าปราสาทนั้นแล้ว ไปกันเถอะ คือมันแบบมันมีผีเป็นคนจริงๆ แล้วแบบห้องมืดปล่อยควันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันน่ากลัว ผีมันน่ากลัว และข้างหลังแพลวนะคะ ก็เป็นแบบเซตที่น่ารักมากแต่งตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์คือเพื่อนๆที่มาที่เนี่ยเรามาเป็นแก๊งอ่ะซื้อชุดคู่เลย หรือว่าถ้าสมมติว่าแบบหาไม่ทันก็ไปซื้อที่ดองกี้เอา อันนี้แพลวก็ซื้อมาจากดองกี้นะอุ้ยสวยมาก เฮ้ย เฮ้ยดูอีตัวเนี้ยน่ากลัวสุดเลยอะ เราซื้อขนมมาแล้วมันเป็นหน้าใช่ปะเรากลัวว่ามันจะเละเหมือนกัน แต่เราก็ซื้อมาอยากกิน เขาปิดมาให้เนี่ยดูดิ คือแบบละเอียดมากอะลองชิมรสชาติกัน ดูไส้น้อยก็จริง แต่ว่าขนมปังไส้แล้วก็น้ำตาลรอบๆนะ อร่อยนะ Universal ยามค่ำคืนนะคะ จะบอกว่าสนุกไม่แพ้ Universal แบบช่วงกลางวันปกติเลยเหม่อๆสนุกมากกว่าอีก เพราะว่าเครื่องเล่นเนี่ยไม่ต้องต่อนานเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ราเมงมังกรเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ โอเค นี่ก็คือราเมงของเรานะครับ อันนี้โรยพริกไทยเอง หมูได้ 2 ชิ้น อร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อม มันไม่ได้เผ็ดเหมือนราเมงข้อสอบอ่ะ มันกลมกล่อมอ่ะสำหรับใครนะคะที่ลังเลว่าควรเข้าร้านนี้หรือเปล่าแบบหรือว่ากลับมาดึกๆ ไม่รู้จะกินร้านไหน มันเปิด 24 ชั่วโมง แนะนำร้านนี้อร่อย น่ารักอ่ะ คือที่ญี่ปุ่นอ่ะเป็นสังคมผู้สูงอายุจริงๆ คือเราจะไม่ได้เห็นที่โตเกียว แต่ว่าถ้าเราไปซัปโปโรหรือโอซาก้าเนี่ย เราจะเห็นเยอะมาก หรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะค่ะ คือพวกท่านอะไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ยังดูแบบเป็นวัยโจมีสังคมอยู่เลยอะไรเงี้ย น่ารักอะจินนี่น้อย จินนี่น้อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ Universal Studio Japan ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่ 2 ของเราแล้ว เรามาตอนเย็นอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือปริมาณคนนะคะที่จะเข้าไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ประมาณ3โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ กลัว ผีมันไม่ใช่ผีที่แบบเป็นแบบ automatic เป็นรูปปั้นอะผีมันเป็นคนอะแล้วแบบบางทีใช่ป่ะตุ๊กตามันอยู่อย่างเงี้ย ว้าคนใส่ชุดตุ๊กตาอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีผนังเงี้ย ว้าขึ้นมาอย่างเงี้ย กลัวมากเลยอะแล้วปวดฉี่ด้วยที่สำคัญก่อนเข้าอะ ฉี่เกือบลาดอะ ขอดูสีหน้าทุกคน ดู ซากุระขาวโพลนเลยอะว้าวจะอร่อยตรงไหนมันน่าจะเป็นแป้งธรรมดา ร้อน โอ้ยดีงาม ว้าว อร่อยซูชิมากินเถอะสาแก่ใจแล้วค่ะ